สวัสดีค่ะในคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างวิร์กบุกใหม่ใน Microsoft Excel 2013ค่ะ Microsoft Excel เป็นโปรแกร,รมประเภท Spreadsheet หรือตารางคำนวณอิเล็กทรอนิกส์มีลักษณะคล้ายๆกับสมุดบัญชีที่มีช่องตารางให้หลงข้อมูลความสามารถของโปรแกร,รมมีทั้งด้านการสร้างตารางข้อมูลการวิเคราะห์การสร้างกราฟและการคำนวณ ซึ่งจะมีการคำนวณพื้นฐานไปจนถึงการวิเคราะห์ทางด้านการเงินขั้นสูงในโปรแกรมฟังก์ชันสมร็จรูปให้เลือกมากมายและถ้ามีการปรับปรุงหรือแก้ไขข้อมูลในตำแหน่งที่อ้างถึงข้อมูลนั้นก็จะแก้ไขให้โดยอัตโนมัติค่ะการสร้างเวิร์กบุ๊กมีหลายวิธีนะคะวิธีแรกนะคะก็คือการสร้างเวิร์กบุใหม่แบบว่างเปล่านะคะซึ่งสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ จากแท็บไฟล์นะคะเราใช้คำสั่ง new ค่ะหลังจากนั้นเลือก blank workbook ค่ะก็จะขึ้น workbook ที่ให้เราสามารถสร้างงานได้ตามต้องการนะคะวิธีการที่2ในการสร้าง workbook นะคะเราจะสร้าง workbook โดยใช้จากแม่แบบหรือว่า template นะคะในการสร้าง workbook สามารถเลือกใช้จากแม่แบบที่โปรแกรมมีให้เลือกเช่นแม่แบบของใบสั่งซื้อหรือแม่แบบของการเก็บเงินจากลูกค้าซึ่งไม่ต้องเสียเวลาออกแบบเองนะคะการเลือกใช้งานแม่แบบสามารถทำได้ดังนี้ค่ะขั้นตอนแรกนะคะจากแท็บไฟล์เราใช้คำสั่ง new แล้วก็เลือกรูปแบบของแม่แบบที่โปรแกรมสร้างไว้ให้นะคะ หรือเราจะทำการค้นหานะะในช่องสืะ,ะโดยการใส่ประเภทะะของแม่แบบที่เราต้องการะะซึ่งการค้นหานะะจะช่วยให้ประหยัดเวลาของการทำงาน,นะะที่มีเนะะื้อหาและข้อมูลที่แตกต่างกันไปสามารถใช้แม่แบบเอกสารได้อย่างไม่จำกัดนะคะค นะคะก็จะได้แม่แบบขึ้นมานะคะหลังจากนั้นเราทำการคลิกเลือกแม่แบบนะคะแล้วก็คลิกปุ่ม create นะคะเพื่อทำการดาวน์โหลดแม่แบบขึ้นมานะคะหลังจากนั้นเราก็ทำการแก้ไขนะคะข้อมูลได้ตามต้องการค่ะ